ภาพหลุดพายุ แบบนี้นี่ทรงเสี่ยชัดๆ ขึ้นแท่นเป็นพี่ชายคนโตของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนมสายฟ้าและก็พายุ วัยสี่ขวบ ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่ อารยา และคุณพ่อน็อต วิศรุต เพราะตอนนี้หม่ามีชมพู่นั้นกำลังตั้งท้องลูกคนที่สาม แต่คนนี้จะได้ลูกสาวหรือเปล่า เราคงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ สองหนุ่มนับวันก็ยิ่งโตเป็นหนุ่ม แถมหลังจากได้เปลี่ยนลุคใหม่ก็ดูเป็นพี่โตมากยิ่งขึ้น แต่ความน่ารักก็ยังคงอยู่โดยเฉพาะภาพล่าสุดของน้องพายุจากอินสตาแกรมของพลอยชวา ณพลอยได้ถ่ายภาพของหลานๆขณะที่กำลังนั่งเล่นชิวๆ แต่แฟนๆดันหลุดโฟกัสเพราะพุงน้อยของยุเด่นแย่งซีนเหลือเกิน เห็นแล้วก็อดแซวน้องไม่ได้เลยล่ะค่ะ น่ารักเกินต้านจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ